คะแนนคิดเยอะมากเลยนะ
เยอะมากจริง
35% เลยผ่านทางสองช่องทางนี้นะครับอ่ะ
มากันต่อดีกว่าที่ KA5
ครับผม
ลูกทุ่งดาวรุ่งชายขวัญใจมหาชนค่ะ สาขานี้ยังคงเป็นนุกธนดลค่ะอันดับหนึ่งคนนี้เขาแบบว่ากุมบังเหียนอันดับหนึ่งแข็งแรงมาก
โอ้โห ใช่ไหม คือแฟนคลับบ้านเขานี่ก็คือทุ่มทุนมากเลยนะแฟนคลับบ้านนุกปายขอบคุณไปด้วยถ้าเกิดว่าแฟนคลับบ้านนุกปายหรือว่านุกธนดลอยู่นะฮะแสดงตัวหน่อย
ครับ ใช่แสดงตัวหน่อย
อยากจะพูดคุยด้วย
ให้กำลังใจหรือว่าอยากจะถามคำถามหรืออะไรอะไรอย่างงี้ทักทายกันหน่อย
หรือว่ามันจะเป็นแฟนคลับทุกบ้านเลยนะคุณเจมส์คุณจาคุณเบนซ์คุณเฟียสหรือว่าคุณโอ
ใช่ ได้หมดเลย
ทักทายเข้ามาได้
ค่ะมาต่อที่อันดับ2ก่อนเนาะเฟียสสิริวุฒิค่ะแล้วก็อันดับ3เจมส์จตุรงค์ค่ะอันดับ4จาสิงห์ชัยเบนซ์เมืองเลยและโอตะวันค่ะ
ไปเลยฮะ โอ้โหอันนี้เนี่ยคะแนนอันดับหนึ่งอ่ะยังกุมบังเหียนอยู่แต่รู้สึกว่าอันดับ2อันดับ3อ่ะ
ใช่ มีการเปลี่ยน
มี พลิกไหม
พลิก
ถ้าเกิดว่า จำไม่ผิดปีที่แล้ว
ปกติแล้วช่วงแรกๆนี่อาจจะแบบพลิกสลับนิดหน่อยแต่ช่วงท้ายๆเวลา
คือช่วงแรกๆเนี่ยยังไม่พลิกเท่าไหร่จะบอกอย่างนี้ดีกว่ายังไม่พลิกเท่าไหร่แต่พอมา เข้าสู่เดือนกันยายนแล้วก็คือเดือนหน้าที่จะประกาศรางวัลแล้วนั่นแหละโอ้โห
ใช่
ใช้คำว่าสัปดาห์ต่อสัปดาห์ไม่ได้ต้องบอกว่าวันต่อวันเลยดีกว่า
วันต่อวันแล้วยิ่งช่วงท้ายแบบใกล้ๆใกล้ๆจะปิดโหวตเลยคือเหมือนแบบว่าโอ้โหเป็นอะไรที่คาดเดาได้ยากมากจริงๆค่ะเพราะแต่ละคนเหมือนแบบแฟนคลับอ่ะเขาเหมือนแบบเขาวางแผนกันอย่างดีมากๆสวัสดีค่ะโอ้มีการทักทายมาแล้ว
ถูกต้อง สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ พูดปุ๊บแม่บ้านนุกปายมาแล้วนุกธนดลมาแล้วโอ้โหเป็นไงล่ะ
โอ้ โอ้แรงจริง
ขอบคุณด้วยนะฮะที่แบบทักทายเข้ามาแล้วก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะฮะกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะฮะ
ๆค่ะ
นะ
แฟนคลับบ้านอื่นก็ทักมาได้ใช่ค่ะมา
ดีใจได้สำหรับวีคนี้เนี่ยหนุ่มนุกยังคงนำอยู่ทั้งสองสาขานะฮะ
นำอยู่ จริงๆแข็งแรงมากค่ะ
ไปต่อดีกว่าครับผม